โอ้โหครับ ไม่มีคำจะพูดจริงๆสำหรับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาไม่มาตามนัดกันเลยอ่ะนะครับสำหรับใครที่ได้ติดตามกันอยู่นะครับสวัสดี FC ฟิวคิลเลอร์พาร์ททุกๆท่านด้วย แล้วก็วันนี้นะครับอยากจะมีนะครับฟุตบอลนะครับสองคู่เน้นๆหน้าช่องเหมือนเดิมครับคู่แรกครับวันนี้นะครับยังเป็นอยู่ในศึกพระเอกใหญ่ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้ต้องบอกว่ายักษ์ชนยักษ์ใหญ่ชนใหญ่ดีชนดีครับวันนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับวันนี้นะเปิดบ้านพบการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลครับแน่นอนครับโอ้โหเรารู้อยู่แล้วว่าฟอร์มทั้งสองทีมค่อนข้างที่จะดูดีแล้วโดดเด่นมากๆณตอนนี้ แต่ว่าครับถ้าจะหาเลือกทีมเชียร์แล้วลิเวอร์พูลวันนี้เป็นรองนะครับที่ปอปาตากลมบอกเลยว่าวันนี้ 90 นาทีลิเวอร์พูลไม่แพ้อย่างแน่นอนครับนะครับส่วนคู่ที่ 2 ครับวันนี้เป็นฟุตบอลนอกกระแสครับอยากให้เชียร์ไปด้านบานิกออสตาวาครับเป็นฟุตบอลทำเงินของผมอย่างแน่นอนนะครับส่วนใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมครับหรือว่าข้อมูลนะครับสามารถติดตามผมได้ทางเข้าอยู่ที่หน้าช่องครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันครับไลฟ์สด5โมงเย็นเหมือนเดิมสำหรับวันนี้ ขอให้พี่ๆท่านครับดูบอลแบบมีความสุขครับขอบคุณครับ